สุขีมันเสมอพันเครือขาดครับพี่น้องครับ วันนี้เขายังอยู่ริมโขงคือเก่าครับ
ไปท้ายในกระสัง
มาเมื่อนี้ น้ำขึ้นหลาย
คนประมาณเลย
แล้วคนประมาณ
ท่วมปลาไว้แล้วครับ
เบิ่งหนาวด้วยครับนี่คนประมาณคนประมาณเหลืองเหลืองนี่
<laughs> ปุ่นเหลือแต่เกาะกลางครับพี่น้องครับนี่
ครับเบิ้ลมือก็ถือน้ำมูนี่
เสี้ยนตรงสอนเฮา <laughs> กำลังตักปลาอยู่ครับ
ได้ เย็ดเปล่า
ไม่ได้ไม่ยอม น้ำขึ้นไล่ครับนะ เกือบมิดแล้ว เกือบมิดเกาะกลาง ปลาซ่านครับ
นี่บ่มีเลย
สำรวจปลาเพิ่นก่อน
ตัวใหญ่ๆโซ่ในที่ว่าจะนำใจ
<laughs> นี่ดิ
นั่น
ฮันเดฮันเดฮันเดเด เอ้ยเยิมมาแล้วหนึ่งรายหนึ่งราย
<laughs>
อุ้ย อู้
รู้สึกได้ไหม
เห็นแล้วเห็นแล้วว่าดิ โอ้ยมานอีหลีตัวนี้
ถ้ากูย่านใหญ่
ปลาขุนราม คำแหง
เรียนกับปลาผู้บ่
มาพี่เอามาพี่มาใส่ซ้อนไว้
โอ้ นี่ฝีมืออีหลี สลับตำแหน่งทันทีเลยบ่
สองโตไหม
โอ้ปลาซาดลงครับบาทนี้
สองโต ปลาผู้สองโตเนาะ
<laughs> มาดูซ้อน
<laughs>
เรียนนั้น มาคุยแล้ว
โอ้ นำไปเบิ่งก่อน
คุณไปซ้ายได้ในกระสังคุณมาเพีย
ปลาเพรียปลาโจก สอนมานครับพี่น้องครับ <laughs> ใส่ย่อแน่ลูกพี่ย่อแน่ <laughs> ผู้นาปอดโต ปะเพีย
ปะเพีย
ปฏิโทปฏิโท อุ้ยฝีมือฝีมืออีหลีครับฝีมืออีหลีสองเสียนเพื่อนนี่ โอ้ โทษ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  แน่นอนอีหลีตัวนี้ อ๋อหอดคิวปลาซ่านจะได้เนาะ <laughs> โอ้หมานหมาน สอนเราหมานอีหลีพี่น้อง สอนหมานสอนหมาน น้ำขึ้นน้ำขึ้น ให้รีบตรง โอ้ปลาเพียตัวใหญ่เลยครับพี่น้องครับ ตัวเป็นโลกกว่าเลย สิบนย่อกันสิบนนักคึกคุณ โอ้ อ๋อปลาสะ บึบ ปลาทูก็เอาปลาทูก็เอาปลายังก็เอา
ต้น
<laughs>
สิมายามใดสอนก็อยู่ครอบ
นี่เด้ฮันเด้เพื่อนนั้นได้อีกแล้ว นั่นนั่นนั่น น่าพูดน่ะพูดน่ะพูดน่ะ ปลายังนี่ นี่ ปลาเก็ดปลาลาบเหนียวตัวนี้
ปลา
โอ้ยมาอีกแล้ว โอ้ยกระช่างน้ำมันอีหลีครับพี่น้องครับนั่นใส่อีกละโอ้ย นี่ เป็นตะมันแล้วเนี่ยนี่คือแล้วคือแล้ว มึงบริสลับกับไผเนาะมองนี่เนาะ ลุยผู้เดียวเลย โอ้ยครับน้ำครับพี่น้องครับ มาแล้วมาแล้ว ได้ปลาหน่อยอีกแล้ว ปลาซ่านอยู่ทั้งลุม <laughs> เอาปลาทูก็เอาปลาทูก็เอา ปลายังก็เอา น้ำขึ้นไหลครับนี่ เอาปล่อยลุงกันไปครับ จนกว่าปลาซ่านสิได้ เอ้ปลาซ่านได้แล้วปลาซ่านได้แล้ว ฮันเด มาแล้วปลาซ่านได้แล้ว <laughs> หัวสูบข้าอยู่นี่ <laughs> เกือบลุดเกือบลุด มาแล้วมาแล้วปลาซ่านมาแล้ว
ตาย
<laughs> นี่ หัวสูบข้าอยู่นี่ครับพี่น้องครับปลาลาบเหนียว
ปลาตาโป้ตัวนึง
ปลามะมังวันนี้
<laughs> ปลามะมางบ่ลูกพี่ <laughs> โอ้
ปลาตาใส
ปลาตาใส <laughs> เรียบร้อย เปลี่ยนคิวกันบ่นี่ ปลาซ่านนี่นั่งพักบ่นี่ เปลี่ยนกันครับเปลี่ยนกัน โอ้อันดีเราได้ขังน้ำมูเดียว เดี๋ยวเราก็ได้อยู่ตัวนี้โอ้3-4 ตัวอยู่ตัวนี้ตัวใหญ่อยู่ตัวนี้ โอ้
ล้างไว้ได้ฮะ
คือแล้วคือแล้ว เส้นลงคือบ่ได้ลงเส้น อ๋อ
เขาไล่ออกแค่คัดออกเขาว่า
แค่คัดออกอ๋อเหลือสองคนสลับกัน
คัดออกคือรถนี่
โอ้ยมาแล้วครับพี่น้องครับ ได้เห็นหลายตัวเติบละ น้ำของขึ้นน้ำของขึ้น แตะระดับ 60% ของความจุของแม่น้ำโขง 60% ครับ
ล่าขึ้นมาอย่าลี่ล่า
ถ้าอีก 40% นี่ล้นตลิ่งครับ มาแล้ว สลับคิว
ฟ้าเกือบเปลี่ยน
เพิ่มระดับขึ้นสูมือสูมือเว้ย โค้งเฮา ให้ได้มา2 วัน เกือบมิดเกาะ ปลาชานหมานแล้ว ถืออีกแล้วพี่น้อง แล้วถืออีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว โอ้จึกจึกจึก น่า
หวาน
ลงมาลงมา
เดี๋ยวสิลงบัดนี้
โอเคบาน
แก้ไม่ก่อน
ปลาเก็ตอีกแล้วพี่น้อง
แก้ไม่ก่อนบ่เฮ็ดปลาอยู่นี่
เสียนลงสิลงเนาะบานนี้เนาะ
แม่น บ่ทันเฮ็ดปลา
โอ้ได้ครั้งอีกแล้วโดนๆได้ครั้งทีนึงครับพี่น้องครับ
โอ้เดี๋ยวสิโซ่เฟซเขาก่อน
โอเคครับ <laughs> โอ้ดินโซ่อีกแล้วพูด ดักพูดดัก
เฮ้ย
เอ้ยตกไงครับพี่น้องครับปลาเพียปลาโจก
เออเอาเบิ่งเอาตัวใหญ่ขึ้นให้เบิ่ง เอาตัวใหญ่ขึ้นให้เบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เสียนหลงถือ ไม้เทเลเทเลลงไป <laughs> เสียนหลงเอาไม้สองลำเอา
ย่านเสีย
ว้าย
ย่านเสีย
ไปสิมานเอา
ย่านเสียแสน
อย่าสิ <laughs> ลงทันทีเลย <laughs> โอเค เอาให้มันถือคือเพิ่น โอ้ ลงเลือกกว่าเก่าเว้ย
เรื่องยังครับก้อนเป้าครับ
<laughs> เสี้ยนลงยางลงไปเลือกกว่าเจ้าเด้
เรียนนะ
โอ้ มาแล้ว มาแล้ว นี่คือทั้งเบิดของคลิปนี้ครับผม ขอบคุณ FC ครับผมที่เข้ามารับชม และก็ให้การติดตาม ขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้องครับ เอาไว้เจอกัน EP ต่อไปครับ สำหรับ EP นี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ พิว